ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สำหรับจีนเมื่อวานเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเมื่อเช้าเช้าเจาะ สี่เก้าเก้าสี่ บ่ายก็แต้มเดียวเกือบแตก สาม ตัวนะครับ เนาะไขล่าง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เมื่อวานก็น่าจะแตกนะครับ ก็รุ้นกันต่อครับ วันนี้ สำหรับจีนภาคเช้าวันนี้เปิดที่ลบครับ หนึ่งสองเจ็ดสองหกครับ หนึ่งสองเจ็ดสองหก ถ้าชอบแนวทางเลขที่ผมวางตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ เปิดลบ ตอนนี้ที่ผมคิดอยู่ที่ลบนะครับ ผมเคยได้จับที่ลบนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ เจ็ด ครับ วิ่งบนรูดล่าง เจ็ด ครับ และถ้า เจ็ด จะมากับ หก นะครับ น่าจะมา น่าจะมาครับ มโนไว้ก่อนนะครับ ก็ สาม คู่ที่ชอบนะครับ หกหก แปดเจ็ด แปดเจ็ด หกหก เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ท่านใดเดินทางกับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แปดหก แปดเจ็ด นะครับ อ่า ไม่ใช่ แปดหก หกเจ็ด แปดหก หกเจ็ด ขออภัย หกเจ็ด ซ้ำแล้วไม่เอาดีกว่า หกเจ็ด ซ้ำแล้ว แปดหก เอา เดี๋ยวผมขอดูอีกตัวนึงแล้วกันนะครับอันนี้เบิ้ลสองตัวเท่ากับหนึ่งหาง แปดหก คู่กับหกเจ็ด หกเจ็ด พิมพ์ไปแล้วไม่เอาเนาะ เดี๋ยวเอาเลือก เจ็ดหก ไปแล้ว เก้าหก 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 สักครู่ สักครู่ดูอีกตัวนึงนะครับ ห้าหก ก็สวย หนึ่งหก หนึ่งหก แล้วกันครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด อ๋อ เมื่อคืนนี้ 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 ดาวโจนส์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด โอเค อยากได้คู่ลองไปจับตามตารางเอาดูนะครับ ร้อยมัดหกครับ หกกับเจ็ด เจ็ดมากับหก ก็วันนี้ก็มโนเลขตัวเองไว้ก่อนเนาะ สามตัวครับ ตองหกครับ หกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด หกแปดหก หกแปดแปด หก แปดแปด ขอประทานโทษครับ ไล่ใหม่นะ ตองหกครับ หกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด หกแปดหก หกแปดแปด หกหนึ่งเจ็ด แล้วก็หกแปดเจ็ดครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับจีนเช้าครับ สวัสดีสวีดัสครับผม